สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราวัลย์แก้วสุวรรณค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐรดาทองกลิ่นค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาสาขาบริหารการศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยได้รับมอบหมายงานในรายวิชาการจัดการบริหารสถานศึกษานะคะ โดยมีอาจารย์นันทพงศ์มีแหลมมัน เป็นอาจารย์ประจำวิชาค่ะ
และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านห้วยล่วงอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการเปรมทิพย์รัตนคม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยล่วง ในการให้สัมภาษณ์และแชร์ประสบการณ์การจัดการบริหารการศึกษาค่ะ และไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเจอกับท่านผู้อำนวยการได้เลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้อำนวยการนะคะค่ะก็มาเริ่มที่คำถามแรกนะคะก็ขอทราบประวัติส่วนตัวและประวัติทำงานคร่าวๆของท่านผู้อำนวยการก่อนนะคะ
ค่ะ ดิฉันก็ชื่อนางเปรมทิพย์รัตนคมนะคะ ประวัติส่วนตัวก็สมรสค่ะ มีลูกสองนะคะ ประวัติการทำงานเริ่มบรรจุวันที่ 16 กันยา 2534 ก็มีการย้ายนะคะ บรรจุที่โรงเรียนดารุสราม จังหวัดนราธิวาส และก็ย้ายมาอยู่มาสอนโรงเรียนพนมเบญจา จังหวัดกระบี่ หลังจากนั้นก็ย้ายมาอีกค่ะ มาสอนที่โรงเรียนคลองฉนวนวิทยา จังหวัดสุราษฎร์ จากโรงเรียนคลองฉนวนวิทยาก็ย้ายมาสอนโรงเรียนเวียงสะ พอจากโรงเรียนเวียงสะก็สอบเป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนบ้านห้วยล่วงณปัจจุบันค่ะ
ค่ะท่านผอคะหนูอยากจะให้ผอค่ะช่วยเล่าบริบทข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านห้วยล่วงอะค่ะให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะโรงเรียนบ้านห้วยล่วงนะคะเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นป.6 นะคะจำนวนนักเรียนณปัจจุบันนี้นะคะ54 คนตาม DMC นะคะ บุคลากรนะคะรวมทั้งผอ.ด้วยนะคะ8 คนค่ะ เป็นข้าราชการครู 4 พนักงานราชการ 1 ครูอัตราจ้าง 2 ค่ะ ถามว่ามีครูครบชั้นไหมมี แต่วิชาเอกยังไม่ครบทั้ง8กลุ่มสาระนะคะเราก็จะมีวิชาเอกคณิตภาษาไทยวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษค่ะ ข้อมูลสภาพแวดล้อมของชุมชนนะคะชุมชน ละแวกนี้นะคะก็ทำอาชีพเกษตรกรค่ะ รายได้ไม่ค่อยดีนะคะรายได้ไม่ค่อยดี ประกอบด้วย150ครัวเรือนนะคะ ประชากรประมาณ800คนใน50กว่าครัวเรือนนี้นะคะ ทำสวนแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเหมืองแร่หลังโรงเรียนนี้จะเป็นเหมืองแร่นะคะห่างไปไม่ถึงกิโล800 เมตรจะเป็นเหมืองแร่ ซึ่งเหมืองแร่เราก็ให้การสนับสนุนโรงเรียนเหมือนกันนะคะ และก็มีประเพณีวัฒนธรรมนะคะที่โรงเรียนเข้าร่วมกับสำนักสงฆ์ ประเพณีวันสงกรานต์วันลอยกระทงที่หมู่บ้านจัดนะคะ ก็ได้เข้าร่วมนะคะผู้ ปกครองส่วนใหญ่นะคะแถวนี้ก็จบการศึกษาป.6 ค่ะไม่ได้จบสูงนะคะ ทีนี้โอกาสข้อจำกัดนะคะโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ของโรงเรียนขนาดเล็กเด็กน้อยเด็กแค่54ถามว่าเงินอุดหนุนที่เข้ามาโรงเรียนก็ไม่เยอะนะคะแต่ถามว่าโรงเรียนอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะอยู่ตาม อัตภาพนะคะ
ค่ะจากที่ฟังผอนะคะเล่าถึงบริบททั่วไปของโรงเรียนนะคะโรงเรียนค่อนข้างที่จะน่าอยู่นะคะทีเดียวเลยแล้วก็ในการบริหารสถานศึกษาค่ะมันก็จะแบ่งฝ่ายการทำงานเนี่ยค่ะออกเป็น4ฝ่ายด้วยกันนะคะผอมีวิชาการงบประมาณบุคคลแล้วก็บริหารทั่วไปค่ะทีนี้อยากให้ผอเล่าให้ฟังค่ะถึงการบริหารนะคะว่าไอ้หลักการบริหารงานวิชาการเนี่ยค่ะที่ผอได้จัดการภายในโรงเรียนนะคะผอเจอปัญหาอะไรบ้างคะแล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาในด้านวิชาการเนี่ยค่ะอย่างไรบ้างคะ
โรงเรียนนั้นนะ ในการบริหารวิชาการนะคะโรงเรียนจะยึดหลักสูตรนะคะหลักสูตรของสถานศึกษาเป็นหลักนะคะ นี่คือรวมทั้ง8กลุ่มสาระนะคะ โดยโรงเรียนจะ ใช้หลักสูตรแกนกลางบูรณาการกับ DLTV นะคะ อันที่สองก็คือครูสอนไม่ตรงวิชาเอกโรงเรียนก็ได้ใช้ DLTV เพราะว่า ครูวิชาเอกมีแค่4วิชาเอกนะคะ ใช้ DLTV เสริม แล้วก็ถามว่าในการเรียน DLTV นี้ โรงเรียนก็มีอุปกรณ์เหมือนกับ DLTV นะคะเช่นวิชาวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ก็ คุณครูก็ได้เดินเจอแล้วนะคะวิทยาศาสตร์คุณครูกำลังสอนเรื่องการชั่งตวงวัดก็มีอุปกรณ์นะคะแล้วก็วิทยาการคำนวณนะคะโรงเรียนก็มีห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งมีคอมพิวเตอร์อยู่5เครื่องเด็กก็ได้ใช้นะคะ อันที่3นะคะ โรงเรียนมีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลายหลายรูปแบบนะคะมีเป็นข้อสอบข้อสอบก็มีหลายชนิดปรนัยอัตนัยนะคะถามตอบไอ้ กระถูกกระผิดอันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการสังเกตนะคะสังเกตและมีการลงมือปฏิบัติที่โรงเรียนทำบ่อยนะคะลงมือปฏิบัติแบบ active learning นะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์นะคะ อันที่4นะคะก็คือโรงเรียนจะมีการนิเทศนะคะผอ.จะเข้าไปนิเทศในชั้นเรียนนะคะทุกคนนะคะ นิเทศเป็นกัลยาณมิตรเป็นการแนะนำนะคะถ้าดีอยู่แล้วก็เสริมค่ะ ถ้าไม่ดีก็แนะนำค่ะ ปัญหานะคะปัญหาด้านวิชาการของเราก็คือเรื่อง เนี่ยมีครูสอนตรงไม่ตรงวิชาเอกนะคะก็ได้แก้ปัญหาโดยการใช้ DLTV ค่ะอันที่สองก็คือผลสัมฤทธิ์นะคะผลสัมฤทธิ์ระดับชาตินะคะระดับชาติของโรงเรียนนี่จะต่ำเพราะฉะนั้นทำอย่างไรโรงเรียนแก้ปัญหาอย่างไรโรงเรียนก็ให้ครูสอนเสริมนอกเวลาค่ะ หลังจากเรียน DLTV เสร็จเราก็จะให้ครูสอนเสริมนะคะ แล้วก็เปิดสอนในวันเสาร์3เสาร์ในเทอมนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะก็นอกจากหลักการบริหารงานวิชาการแล้วนะคะผอ.ก็อยากจะทราบในเรื่องการบริหารงบประมาณนะคะว่าผอ.เนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไรค่ะ
ในการบริหารงบประมาณนะคะโรงเรียนบ้านห้วยล่วงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็มาจากทุนอุดหนุนรายหัวซึ่งก็ไม่เยอะนะคะ และก็เงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเงินสนับสนุนจากชุมชนเช่นเหมืองแร่ ผู้นำท้องถิ่นผู้ปกครองนะคะให้การสนับสนุน แล้วก็มีเงินอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินกปทนะคะซึ่งส่งเสริมสุขภาพ ให้กับโรงเรียนทุกปีนะคะ แล้วก็รพสตนะคะไม่ได้ให้เป็นเงินสดแต่มาช่วยเหลือด้านสุขภาพของนักเรียนนะคะ แล้วก็อบตนะคะอบตก็ ให้การ ช่วยเหลือ ฉีดป้องกันยุงลายฆ่าเชื้อก่อนเปิดเรียนนะคะทุก เทอมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เงินบริจาคด้วยนะคะโรงเรียนจะได้รับเงินบริจาค จากเพื่อนครูเอนะคะเพื่อนเพื่อนครูเอให้มานะคะ
ค่ะ
เดือนละ 1,000 จำนวน6ทุนแล้วก็เดือนละ 1,000 จำนวน 5,000 นะคะให้มาบ่อยแล้วก็การบริจาคนี้ชาวบ้านชุมชนใกล้ๆก็มาบริจาคเป็นอาหารกลางวันบ้าง เป็นไอศกรีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาบริจาคเช่นถ้าเราจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่นะคะ
ค่ะ
แม่ครัวก็ให้ของขวัญนะคะ
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยก็มาให้บริจาคนะคะให้ของขวัญกับนักเรียนแล้วก็บริจาคอาหารด้วยค่ะบริจาคอาหารเป็นไอศกรีมอะไรเงี้ย
ค่ะ
มาให้กับเด็กนักเรียนนะคะมาบ่อยปีหนึ่งหลายหลายครั้งนะคะหลายหลายคนนะคะ
ค่ะ
ปัญหานะคะปัญหาที่พบของโรงเรียนบ้านห้วยล่วงก็เรื่องงบประมาณน้อยนะคะ พองบประมาณน้อยเราจะติดแอร์ทุกห้องก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็กลายแต่ว่าเราก็งบประมาณน้อย
ค่ะ
แต่การจัดกิจกรรมของเราคือเหมือนโรงเรียนใหญ่ทุกประการเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนา นะคะ การจัดกิจกรรมนี้บางครั้งก็จัดเองแต่จัดเล็กๆเป็นกิจกรรมเล็กๆสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก จัดกิจกรรมบางครั้งก็ไปร่วมกับเครือข่ายค่ะเครือข่ายผู้พีกวนศรีนะคะโรงเรียนอยู่ และบางครั้งก็ไปร่วมกับอบต.ค่ะในการจัดรณรงค์ยาเสพติดอะไรอย่างนี้ ทุกกิจกรรมนะคะทุกการใช้เงินในโรงเรียนนะคะจะต้องมาจากแผนนะคะมาจากแผนพัฒนาคุณภาพ5ปีนะคะปี 2566 ถึง 2570 นี้นะคะนี่คือแผนที่เรา แผนนี้ยังใช้เงินไม่ได้นะคะยังไม่มีเงินอยู่เพราะฉะนั้นในการใช้เงินเพราะจากแผน5ปีถอดมาเป็นแผน1ปีนี่คือแผนการปฏิบัติเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าใช้ต้องใช้ไปตามแผนนี้นะคะถ้าไม่มีในแผนแต่จำเป็นต้องใช้ก็ต้องบันทึกข้อความ มาถึง ฝ่าย บริหารงานงบประมาณและก็ถึงผอ.นะคะสามารถใช้ได้
อืม
ในส่วนไหนก็ใช้ได้ในส่วนของ 10% ค่ะ
อื
ที่กันไว้
ม อ๋อ
นะคะค่ะ
ค่ะมาในส่วนของงานบุคคลบ้างนะคะผอในส่วนของงานบริหารบุคคลนะคะที่โรงเรียนผอพบเจอปัญหาอะไรบ้างคะแล้วก็มี วิธีการแก้ไขหรือแนวทางการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ค่ะ ที่โรงเรียนนะคะในการบริหารงานบุคคลทางโรงเรียนก็จะมีคำสั่งนะคะคำสั่งมอบหมายงานพร้อมกับภาระงาน แล้วก็ใน1ปีนี้โรงเรียนจะต้องมีคำสั่ง ทั้งปีเช่นมีกิจกรรมวันปีใหม่กิจกรรม เข้าค่ายลูกเสือนี้ในโรงเรียนก็จะเป็นคำสั่งเฉพาะกิจเฉพาะงานนะคะ แล้วก็โรงเรียนก็ให้การสนับสนุนส่งเสริม คุณครูในการเข้าอบรมเพื่อพัฒนาตัวเอง
อืม
แล้วก็พาไปศึกษาดูงานนะคะ ครูจะได้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น
อืม
เช่นกลับมาเนี่ยก็ได้ดูว่าบริบทก็เป็นยังไงนะสถานที่อย่างนี้นะต้องจัดอย่างนี้นะสถานที่เกี่ยวกับบริบทข้างรอบๆนะคะ แล้วก็ส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมให้ครูไปอบรม เช่นลูกเสือตอนนี้ครูก็ยังไม่ได้ ไปอบรมนะคะ ยังขาดอยู่ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็จะส่งเสริมให้ไปอบรมลูกเสือที่ค่ายสายยงเพราะใกล้คุณครูใกล้นะคะในการเดินทางนะคะ
ค่ะ
ปัญหานะคะปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กก็คือ อัตรากำลังของเราต้องได้6 คน แต่โรงเรียนขนาดเล็ก เขาบรรจุมาให้แค่4 คน เพราะยังขาดอยู่2 คนพอขาดอยู่2 คนโรงเรียนทำอย่างไรในการให้ ครบชั้นเรียน โรงเรียนก็จ้างนะคะ จ้างครู2 คน เพื่อให้ครบชั้นเรียนนะคะ ตั้งแต่อนุบาล2จนถึงป.6 ก็ครบชั้นเรียนมันโดยใช้เงินรายได้สถานศึกษาค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะมาในส่วนของงานบริหารทั่วไปนะคะก็อยากจะทราบว่าผอเนี่ยมีหลักการบริหารทั่วไปอย่างไรนะคะแล้วก็พบปัญหาอะไรบ้างนะคะมีแนวทางแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรค่ะ
ค่ะ งานบริหารทั่วไปนะคะก็เกี่ยวกับกิจการนักเรียนอาคารสถานที่งานสัมพันธ์ชุมชน ความปลอดภัยในสถานศึกษา เพราะฉะนั้นกิจการนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยล่วงนี่ไม่มีอะไรนะคะเพราะเด็กนักเรียนเป็นเด็กเรียบร้อย ไม่มีปัญหาเลย ยาเสพติดก็ไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิ้นทะเลาะวิวาทก็ไม่มี นะคะ เรื่องอาคารสถานที่นะคะ โรงเรียนบ้านห้วยล่วงตอนมาใหม่ๆนะคะ ปลวกทั้งนั้นเลย ปลวกขึ้นอาคารแรกนะคะที่เดินผ่านนะคะ อาคารแรกเดินผ่านปลวกขึ้น ก็มีการปรับปรุงนะคะ โดยการเอาฝ้าเพดาน เมื่อก่อนฝ้าเพดานจะเป็น ไม้อยู่ แล้วก็
ค่ะ
เอาออกก็ทำใหม่นะคะ หลังคาก็เปลี่ยนใหม่ ถามว่าสถานที่ของเรานะอยู่ใกล้เหมืองแร่ทุกปีกระเบื้อง
อืม
เป็นจำนวนประมาณ50 แผ่นทุกปี
อืม
แรงสั่นสะเทือนของเหมืองแร่ก็จะทำให้กระเบื้องนี้ หลุดนะคะก็ต้องซ่อมมีการซ่อมทุกปีนะคะเรื่องกระเบื้องหลังคานะคะสำหรับภูมิทัศน์นะคะ
อืม
ภูมิทัศน์ของโรงเรียนเมื่อก่อนนี่จะรกอยู่นะรกมาก แต่ตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงนะคะ โดยได้งบประมาณจากเหมืองแร่ 400,000 กว่าบาท
ค่ะ
เพราะตอนนั้น เหมืองแร่ปล่อยน้ำมาท่วมโรงเรียนขนาดโรงเรียนสูงขนาดนี้เห็นไหมคะ ยังท่วมโรงเรียนบ้านห้วยล่วงได้
ค่ะ
น้ำมาจากเหมืองแร่ก็ได้งบประมาณปรับปรุงภูมิทัศน์งานสัมพันธ์ชุมชนนะคะ โรงเรียนได้ร่วมรณรงค์ยาเสพติดกับเทศบาลตำบลพรุพี แล้วก็เครือข่ายแข่งกีฬาเครือข่าย แข่งกรีฑา พรุพีควนศรีนะคะทั้งสองตำบลนะคะเราร่วมกันเป็นประจำเป็นธรรมเนียมนะคะถามว่างบประมาณตรงนี้มาจากไหนอบต.ควนศรีให้บ้างอบต.พรุพีให้บ้างนะคะโรงเรียนไม่ต้องใช้จ่ายนะคะเท่าแต่เข้าร่วมนะคะแล้วก็โรงเรียนนะคะบริหารทั่วไปโรงเรียนก็ต้องมีความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยล่วงนี่ปลอดภัยเพราะว่าผู้ปกครองมารับนักเรียนรับส่งนักเรียนนะคะไม่มีรถ รับส่งผู้ปกครองมารับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความ สุจริตนะคะโรงเรียนก็ได้มีการประเมิน ITA ได้ AA นะคะปีนี้ได้ A 2 ตัวนะคะซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจมากนะคะ สำหรับปัญหาบริหารทั่วไปนะคะ ของเรานี่ครูผู้หญิงมากครูผู้ชายมีอยู่หนึ่งบริหารทั่วไปเรื่อง หญ้ารกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมีอยู่คนหนึ่งก็ทำก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะเพราะครูผู้หญิงไว้ประเภท <laughs> ไว้สอนเด็กนะคะครูผู้ชายนี่ก็ให้ทำมีอยู่คนหนึ่งนะคะแต่ถามว่าถ้าสังเกตได้ดีก็เรียบร้อยเสมอใช่ไหมคะเพราะว่าจะให้เตรียมงานไว้ล่วงหน้าเช่นพอหญ้าเริ่มขึ้นก็เริ่มจ้างฉีดหญ้าจ้างตัดอะไรอย่างนี้นะคะมีการเหมานะคะปัญหาเราก็มีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องการซ่อมแซม
ค่ะ อืม
การซ่อมแซมหลังคา ซ่อมแซมหลังคานี่ก็ ซ่อมแซมทุกปีนะคะเราก็ได้ของงบประมาณจากเหมืองแร่เหมืองแร่ก็ให้นะคะ ส่วนเรื่องอื่น ก็ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะ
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 ค่ะผอคะจากที่ผอได้เล่านะคะในเรื่องของการบริหารจัดการและการแก้ปัญหาของทั้ง4ฝ่ายในโรงเรียนนะคะหนูอยากทราบว่าอยากให้ผอเนี่ยค่ะช่วยเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการตามหลัก 4M นะคะในการบริหารจัดการหรือแก้ปัญหาในเรื่องของคนเงินวัสดุอุปกรณ์และก็การจัดการในโรงเรียนเนี่ยค่ะผอได้มีวิธีการหรือแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในการ บริหารนะคะแบบ 4M นี่นะมีคนมีเงินวัสดุอุปกรณ์และการจัดการนะคะในการบริหารคนนะคะ เราบริหารทั้ง4อย่างนี้เราจะใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาลเลยนะคะ แล้วก็ในการบริหารคนเนี่ยบางครั้งครูเราไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะครูบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็ต้องเรียกมาพูดคุยชี้แจงนะคะชี้แจงเหตุผล แล้วก็เอาตามความสมัครใจนะคะ แล้วก็ในการบริหาร คนเงินวัสดุอุปกรณ์และการจัดการนี่จะอยู่ในการบริหารทั้ง4ฝ่ายอยู่แล้วนะคะ ก็คือฝ่าย วิชาการงบประมาณบุคคลบริหารทั่วไป แต่จะเพิ่มก็คือการเงินเนี้ย เราก็ต้องบริหารไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี นะคะ
ค่ะ
ใช้จ่ายตามโครงการ วัสดุอุปกรณ์ถามว่าโรงเรียนเราเนี่ย เป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็จริง แต่ในห้องเรียนทุกห้องนะคะ ก็จะมีทีวีสมาร์ททีวีมีอินเทอร์เน็ต มีพรินเตอร์ทุกห้องนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ทั้งนักเรียนและก็ครูในการพริ้นสื่อใบงานต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่อง การจัดการนะคะ การจัดการของผอ.นะคะผอ.ก็จัดการแบบช่วยเหลือกันนะคะ ถ้าเหมือนเช่นเช่นอย่างนี้ เช่นครูจะเอกขอลาไปศึกษาต่อ ถามว่าเราช่วยอย่างไร เราก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุน ช่วยว่าสมมุติว่าถ้าโรงเรียนเปิดสอนพิเศษอะไรอย่างนี้ครูจะเอเอาไปเรียนไม่เป็นไร นี่เป็นการเอื้อกันนะคะ เอื้อแบบพี่แบบน้องนะคะ ช่วยเหลือค่ะ ส่วนอย่างอื่นก็อยู่ในหันฝ่ายแล้วนะคะ ถามว่าปัญหาสภาพปัญหาในการ บริหารนี้ ถือว่าไม่มีนะคะ โรงเรียนบ้านห้วยล่วงไม่มีค่ะ
ทราบว่าที่โรงเรียนบ้านห้วยล่วงอะค่ะมี อุปกรณ์สื่อสำหรับนักเรียนที่เป็นสื่อเสริม DLTV ด้วยใช่ไหมคะผอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะให้ผอเล่าให้ฟัง
อ๋อ มี วิทยาศาสตร์นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ซึ่งทางเขตพื้นที่ให้มานะคะ ก็มีตาชั่ง มีกล้องจุลทรรศน์ มี คอมพิวเตอร์นะคะ วิทยาการคำนวณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีอินเทอร์เน็ต เด็กสามารถค้นคว้าครูค้นคว้าเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นจอได้เลยให้นักเรียนได้ดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากประวัติส่วนตัวท่านผอนะคะค่อนข้างที่จะ อยู่ในขั้น ในการดำเนินงานสายงานครูเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะผอมีผลงานอะไรที่ภาคภูมิใจที่อยากจะ ให้เราได้
เล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังนะคะเรื่องอันไหนบ้าง
ค่ะผลงานนะคะที่เป็นที่ชื่นชอบนะคะ เคยได้รับรางวัล100,000ครูดีนะคะ จากคุรุสภาเมื่อปี 2556 ค่ะ ค่ะคุรุสภาเป็นคนออกให้นะคะ แล้วก็ เมื่อปี 2565 นะคะ ก็ได้กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ได้จากกระทรวงและสมาคมนะคะ เป็นผู้มอบให้นะคะ ได้โล่นะ ได้โล่ครั้งแรกนะคะ <laughs> นอกนั้นก็ได้เป็นเกียรติบัตร แล้วปีนี้นะคะก็ได้เป็นครูดีศรีสุราษฎร์ค่ะ จากกสจ แล้วก็ได้ครูดีไม่มีอบายมุขนะคะ ในปี 63 แล้วก็ได้เบสนะมีการนำเสนอเบสนะคะ
โชว์เลยนี่เลยค่ะ
เบสระดับเขตพื้นที่นะคะ
อ่า
ได้ดีเด่นค่ะ
การบริหารจัดการนะคะ
ค่ะการบริหารจัดการ
อืม
ค่ะ
2563 นะคะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะ ให้ผอค่ะฝากอะไรถึงผู้บริหารรุ่นใหม่สักหน่อยค่ะผอ
ค่ะ อยากจะฝากถึงผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะ ในการบริหาร โรงเรียนต่อไปนะคะ คือให้บริหารแบบมีส่วนร่วม แล้วก็ใช้หลักธรรมาภิบาลนะคะ ใช้ กัลยาณมิตร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ให้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพราะว่าใน โรงเรียนนะคะ มันจะมีประกอบด้วยคนอายุมากอายุน้อยนะคะ ให้คำนึงถึงความแตกต่างให้เข้าใจเขาด้วย ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.เปรมทิพย์รัตนคมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยล่วงนะคะที่ได้ให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะในการบริหารจัดการโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะ ให้เราใช้เป็นแนวทางในการบริหารในอนาคตนะคะซึ่งความรู้ในวันนี้นะคะถือเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะที่กำลังจะเป็นผู้บริหารมืออาชีพตามที่ผอ.เป็น ค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ